สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีวีวอล
Civil War อะไร
ดูคำบนท้าฉันสิ
ตึง Final Warning
อาริยสงฆ์แห่งแผ่นดิน ในโลกออนไลน์ความตายอยู่ใกล้กว่าที่คิด
อาถรรพ์ลูกเทพ
ไหน
เออนั่นจริงด้วยอาถรรพ์
คุณพระ
สลากกินแบ่งวิญญาณ
โอ้โห
โอ้โห
ใจดีจังแบ่งให้กูด้วย
นั่นน่ะสิ
แล้วถ้ากินแล้วไม่แบ่ง
นั่น
ก็อด
เขาตั้งใจปะเนี่ย
หมายถึงแบ่งวิญญาณนะ
ไม่ใช่แบ่งบูธเนี่ย
น้ำมันสบายใจพูดเอ้ยไม่ได้ดิเสร็จแม่งพูดเดียวกัน
อะไร อะไรของยู
ประชันมุกกันอยู่ไม่เข้าใจเหรอ
อ๋อ
แต่ว่านั่นแบทแมนบรูซเวน
อ๋อ
โอ
ว้า
้
น้ำมันเบรอเบรอเบรอ
นั่นน่ะสิ
ได้นะเว้ยนั่นน่ะ
เออ
เออ
ผิดผิดที่ตอนปามตูมใช่ไหมไม่ใช่ออเดน
เออ ของตอนเล่นมุกพระเจ้าช่วยมุกมึงร้ายแรงขนาด
ไม่มีเสียงภาคเลย
หืม
ไม่มีเสียงภาคเลย
ภาคอะไรล่ะ
ภาคไทยโดยพันธมิตร
อืม เมื่อยแล้วอ่ะ
จ้ะ อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ต่ออายุแล้วเดี๋ยวแถมอันนี้ให้ฟรี
เฮ้ย
แถมอะไรอ่ะดูดิ
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าต่ออายุได้นี้ปีหนึ่งเซตเราก็ได้
ใช่ ได้
โอ้
อ่าด้วยแป๊บนึงนะครับ
อันนี้อีกหนึ่งแล้วก็ได้กระเป๋าอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือทั้งทั้งคืออะไรป่ะครับมีอะไรบ้างอะครับ
ก็จะมีน้ำหอมค่ะ
น้ำหอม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 
เล่นอะไร
น้ำหอมอันนี้จะเป็นตัวโรลออน
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
เท่านี้
สามเท่า
อันนี้ เลือกได้หนึ่งชิ้น
สามครั้งดิ
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
สามเท่า
ของ
หนึ่ง
สอง
สอง
สามเย้
สามเพื่อ
เฮ้ย
เร็วเทอม เฮ้ยเฮ้ยไม่ต่ออายุแล้วเหรอปาล์ม แล้วจะรอดได้กี่วัน สามร้อยหกสิบห้า หนึ่งสองสาม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
เอาเอาเอาแปดพอแล้วแปดแปด
เอบุ๊ก
อะบุ๊ก
ไอเดีย
อะบุ๊ก
อ้าวไม่ใช่อะบุ๊กเหรอเอาเป็นเอบุ๊กหรืออะบุ๊ก มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อะบุ๊ก
ใช่เหรอ
ไม่มันอ่านว่าแอปปุ๊
อ๋อแอปบุ๊ก
แอปเปิล
แอค
โธ
อะโบออก เอ บี โอ โอเค
แอปเปิลโอเคต่างหากเรา
สิบหนึ่งร้อยหนึ่งวิธีสมองดีความจำเลิศ
ไอ้นี่ประเด็นคือถ้าจำได้หนึ่งร้อยหนึ่งวิธีนี่ยังไงก็เลิศปะ
จริง
ยังไงนะ
หนึ่งร้อยหนึ่งวิธีสมองดีความจำเลิศ ขั้นแรกจำหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ให้ได้ก่อน
จริงวะ อะไรวะ ไม่ก็เขาเขียนว่าอะไรนะหนึ่งร้อยหนึ่งวิธี ความจำดีอะไรเลิศเลิศ
สสมองดีความจำเลิศ
เออตอนนี้แค่นี้จำไม่ได้
อ๋อคิโนคุนิยะ
คิโนคุริยะ
มีอะไรบ้างอะ อืม เออเมื่อวานดูหนัง Divergent
ทำไม
กับ Insurgent
แล้วไง
มันฉายต่อกัน
แล้ว
ไม่หนุก
ก็เออไงเรา
<laughs> ดูคือมัน
มัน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 
คือมันคุ้นๆมากเลยเวลา
มาตรฐานเหมือนเหมือนเหมือนนิยายเหมือนนิยายฝรั่งเวลาแปลออกมาทำอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
คือเวลา เออคือเวลาดูอะความรู้สึกคุ้นเหมือนเคยดูที่ไหนมาก่อนนะ
อะไรเหรอ
อินเตอร์เจน
เออ
นี่ต้องอันนี้เว้ยอันนี้น่ารักมาก
โอ้
เขาชอบอันนี้มากเลย
เออ ขอที่ยืนให้กล้องด้วย
กล้องมันไม่ต้องยืนเว้ยเพราะแกถืออยู่
ว้าจุดยืนจุดยืน
อืม ไหนจุด
จะเล่นยังไงดี
ตัวนาค ตัวนาค
อย่าหยิบออกมาสิเพื่อน
เห็นไม่มีป้ายอยู่ห้ามหยิบ <laughs> หา
ถ้าเป็น เอ่อคนต่างชาติ ที่ดูเรื่องอนิเมะกับการ์ตูน
เรียกว่ากู เสร็จแล้วไปเจอคนไทยที่ไม่รู้จักอนิเมะ
ตกใจ
ยอดผู้อ่านถูกสุดยอด ยอดอ่านถูกสุดบนรักพิศวาสน่ารักฟินฟิน
สวัสด sexy girl ล้านนักจัดหนักให้ ยั่วสวัสดสัตว์หลงสวัสดอันไหนไม่มีคำว่าสวัสดบ้าง
ตลอดการ
เอาเวจีขยี้สาว เอ้ยใครจีขยี้สวัสด
อันเอาตลอดการเอาตลอดการ
ตลอดการ การ
ตลอดการ
ตื่น ไฟรักซาตานเอ็น
ไฟรักซาตาน
ซี ยี่สิบห้าบวกด้วย
เอ็นซียี่ห้า
บวกบวกบวกด้วยเว้ย
บวกบวกบวก
น่าจะอายุสี่สิบถึงอ่านได้
ประมาณนั้น รักโคตรโคตรโหด รักโคตรโคตรโหดอย่างมึง
อันนี้คอเขาโอ้เอ้ยพวกอ๋อตลอดการมาเอาแนวนี้เนี่ยเนาะ
หนึ่งสองเลยนะ
ภาคหนึ่งภาคสองสู้กันได้นะครับ
ใช่แล้ว
คีคาม
รู้สึกยาโอยนี่ตลอดกาลหมดเลยปะ
คีคามแอนเซีย
ฮุบ
โอ้ ทำคอมโบอะไรเหรอปาล์ม ธัญญาธัญเล่ หลังเลือดที่นานกิง เป็นโซนสงครามโลก
น่าจะใช่
ใช่ใช่
สงครามเนี่ย
เป็นประวัติศาสตร์สงคราม
สงคราม
สงครามยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะ
อ่าอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรอ่ะ
สงบสุขอยู่
ว้า
ไม่อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นประวัติศาสตร์โลก
อ่าอีกยี่ตรงนี้
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหนังสือใหม่
โอ
โอ้
้
ขาดขาดไปเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
ขาดไปอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไปไป
ได้ค่ะที่บูธ เอส แอนด์ โก จี ศูนย์ เก้า แฮร์รี่ฮอลล์ค่ะ สำนักพิมพ์ทองเกษม ร่วมกับโรงเรียนหอภาษา
ทำอะไร